พลังวิทย์ คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนข้าวทนน้ำท่วม
น้ำท่วมเป็นภัยธรรมชาติที่สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่การเกษตรอย่างมากเลยนะครับ โดยเฉพาะนาข้าว
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้แม้จะเกิดอุทกภัย ชาวนาไทยก็เบาใจได้แล้วค่ะ เพราะนักวิจัยไทยได้พัฒนาข้าวทนน้ำท่วมมาช่วยลดปัญหาแล้วค่ะ
ข้าวทนน้ำท่วมที่นักวิจัยพัฒนาขึ้น ได้แก่ข้าวพันธุ์กข51 ซึ่งเป็นข้าวนาปี คุณภาพหุงต้มใกล้เคียงกับข้าวขาวดอกมะลิ 105 ทนน้ำท่วมฉับพลันได้นาน 12 วัน หลังน้ำลดฟื้นตัวได้เร็ว ให้ผลผลิตดี เหมาะสำหรับปลูกในนาน้ำฝน ได้รับการรับรองพันธุ์จากกรมการข้าวแล้ว ข้าวหอมชลสิทธิ์ทนน้ำท่วม เป็นข้าวไม่ไวต่อช่วงแสง ทนน้ำท่วมได้นาน 2-3 สัปดาห์ โดยที่ผลผลิตไม่เสียหาย ปลูกได้ตลอดทั้งปี เหมาะกับนาชลประทาน ความพิเศษของข้าวทนน้ำท่วม คือเวลาข้าวจมอยู่ใต้น้ำ ข้าวจะเจริญเติบโตน้อยที่สุด คล้ายกับการจำศีล เพื่อรักษาพลังงานไว้ใช้หลังน้ำลด ทำให้ฟื้นตัวได้ดี ตรงกันข้ามกับข้าวที่ไม่ทนน้ำท่วม จะพยายามเติบโตยืดตัวให้พ้นน้ำให้ได้ จึงใช้พลังงานมาก เมื่อพลังงานหมด หลังน้ำลดก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้อีก พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000